สวัสดีครับ FC แฟนคลับ แฟนช่องบ้านลัคกี้2565นะครับผม สวัสดีทุกๆท่านครับทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่นะครับผม ก็วันนี้วันที่ 2 เดือนมีนาคม 2566 นะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็ ผลสลากรัฐบาลไทยนะครับ ก็ออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ ข้างบนก็ออกมาที่ 652 นะครับ ก็ข้างล่างก็ 55 นะครับผม วันนี้ก็ จะนำ แนวทางรัฐบาลไทยชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มมานำมาฝาก FC นะครับ ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ หลังจากชุดแรกก็แตกไปนะครับ ชุดที่ผ่านมานะครับก็ เข้านะครับผม ก็ก่อนจะดูแนวทางตัวเลขนะครับ ก็มาดูคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ ก่อนจะดูแนวทางตัวเลขวันนี้นะครับ ก็มาดู ชุด สรุปก่อนนะครับ สรุปของงวด ที่ผ่านมาก่อนนะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับ ชุดเต็มนะครับ ผมชุดเต็มก็เข้านะครับ ชุดเต็มเข้าที่ นะครับ ชุดเต็ม เข้าที่25นะครับ25ส่วนเลขตารางนะครับ ก็ให้ 864251 นะครับ 864251 นะครับ ผมก็เข้ามาที่3ตัวนะครับ652นะครับสำหรับชุด ตารางนะครับ652 3ตัวเลยนะครับ แล้วมาจับ คู่ก็เข้าที่25นะครับ เป็นตัวกลับนะครับ จับคู่ชุดเต็มที่25นะครับ ส่วน ชุดคลิปที่2นะครับ คลิปที่2คลิปที่2หรือคลิปที่3ประมาณนี้นะครับ ก็ เป็น ชุดบนนะครับ ชุดบนอย่างเดียวนะครับ ผมชุดบนอย่างเดียวนะครับ ชุดบนอย่างเดียว ชุดบน แอดก็ให้มาที่5นะครับ5กับ9นะครับ เน้น5นะครับผม ตัวรูดนะครับ วิ่งรูดนะครับ ก็เข้าที่5ตรง เต็มๆนะครับ ผมส่วนจับคู่ก็51แล้วก็52นะครับ เน้นที่51มากกว่านะครับ52ก็ เน้นอยู่นะครับแต่เน้นน้อยกว่า51นะครับผมก็เข้าที่52นะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อย แอดก็ให้ที่6นะครับให้ที่6กับ9นะครับผมก็เข้าที่6นะครับหลักร้อยส่วน3ตัวแอดก็จับคู่ได้ที่652เต็มๆนะครับ652ตรงๆนะครับพี่น้อง ก็ ถ้าใคร ซื้อตามนะลงทุนตามนี่ก็คงจะโชคดีนะครับสำหรับชุดบนนะครับผม ต่อมาก็เป็นชุดสรุปนะครับชุดสรุป โค้งสุดท้ายนะครับ ชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ แอดก็เน้นที่52นะครับ52ก็เน้นนะครับผม เน้นที่52นะครับ วิ่งบน5ตัวเดียวนะครับ5ตัวเดียวนะครับผมก็เข้าที่5เลยนะครับวิ่งบนนะครับผม ส่วนล่างนั้นไม่ต้องพูดถึงไม่เข้านะครับล่าง52ก็ให้2ขีดนะครับเท่ากับ51นะครับผม ก็เข้าที่52เต็มๆตรงๆเลยนะครับผมส่วน3ตัว3ตัวแอดไม่ได้ ลงนะครับ6 6 5 2ไม่ลงนะครับของชุดโค้งสุดท้ายนะครับผมก็ ลงแค่952นะครับผม สรุปแล้วงวดนี้ก็เข้ากัน เข้าบนนะครับเข้าที่บนนะครับผมเข้าที่บนตรงๆนะครับ52แล้วก็3ตัวนะครับ652นะครับ ก็ถ้าใคร ลงทุนนะครับก็ใครลงทุนตามที่แอด เน้นให้นะครับก็คงจะโชคดีนะครับผมก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ ชุดนี้ก็ต้องมาตามกันต่อนะครับรัฐบาลไทยชุดเต็มนะครับวันที่ 16นะครับวันที่16เดือนมีนา2566นะครับผม ชุดเต็ม เลขตารางนะครับเลขตาราง วันนี้จะให้8ตัวนะครับวันนี้จะให้8ตัวนะครับ คือ5017863นะครับ ตัวที่เด่นเด่นเน้นๆก็คือ50783นะครับ50783นะครับผม ให้ใช้ FC ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ส่วนจับคู่นะครับจับคู่ได้ทั้งหมด15คู่นะครับเอาแค่15คู่นะครับแอดจะตัดให้แค่15คู่นะครับ ก็ จับคู่นะครับก็5 5 0 5 0 5 3 58 1 7 1 6 1 0 7 0 6 0 6 ก็63 73 83 68 78 10 56 57 51 ก็ได้ทั้งหมด15ชุดนะครับ15ชุดนะครับผมก็มี50 53 58 17 16 7 07 06 63 73 83 68 78 56 57แล้วก็51นะครับก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับแนวทางชุดเต็มนะครับบนล่างนะครับผมส่วนตัวที่แอดชอบนะครับที่คิดว่าน่าจะมานะครับก็คือนี่ครับ17 16 70 0 60แล้วก็53 83 58 ก็ประมาณนี้ครับผม ก็มี เอาเป็น54ตัวนี้แล้วกันนะครับ54นะครับผม54เพราะ4มาคู่กับ5นะครับ4มาคู่กับ5ก็ไม่แน่นะครับผมก็เอาลองไว้ตัวนึงครับ54นะครับ เอาไม่ใช่นะครับไม่ใช่ขออภัยครับ84นะครับผม84 84นะครับ ก็5กับ4มาตัวหนึ่งนะครับ4กับ5มาวิ่งล่างนี่จะมาตัวหนึ่งนะครับผม ก็84นะครับ58 84นะครับน่าจะเป็นล่างนะครับ2ตัวนี้นะครับผมก็ ส่วน บนก็มี1716 0706ฟันธงนะครับ1716 0706อีก 2-3 วันก็จะมา ตัดให้นะครับก็จะมาตัดให้นะครับก็จะตัด ตัวดับเลขดับเลยนะครับ ว่าจะอยู่หลักไหนนะครับผมตอนนี้ก็ ให้ FC ดูไปก่อนนะครับ หรือไม่ก็นำไปลงทุนซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้ครับสำหรับ เลขทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็ให้ FC ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ นำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นก็ได้นะครับผม ก็ขอให้ FC ทุกท่านถูกหวยรวยไปด้วยกันนะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะครับอย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนนะครับขอให้เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยนะครับผม คลิปหน้าไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ